สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ มาดูนะคะว่าเช้าวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง เช้าวันอาทิตย์สองถ้วยนะคะ ความรักนะคะ การดูแลการ take care คนรอบข้างสองถ้วยจะได้รับข่าวดีมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆมาให้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะหกเหรียญนะคะ เรียกว่าผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ ให้ความเมตตาเอ็นดูจะได้รับการเรียกว่ามอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงนามการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหกดาบมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล บางคนเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานวันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะมีความราบรื่นดีนะคะ ถ้ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรียกว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการสะสางไปนะคะ อะไรที่มันดูเหมือนเข้ามาแล้วมันไม่มีความชัดเจนไม่มีความถูกต้องนะคะ ก็เรียกว่าความชัดเจนและความถูกต้องจะค่อยๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนการเงินหกเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะหมุนเวียนได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวาในช่วงนี้ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่นะคะ จากกัลยาณมิตรที่ดี หรือบางคนเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ จะมีโชคค่ะ เรียกว่ามีโชคจากการเดินทางนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะ คอยเป็นที่ปรึกษาคอย support คอยผลักดันคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักนะคะ เรียกว่าอาจจะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่า หรืออาจจะมีคนถูกใจเข้ามาพูดมาคุยมาสานความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองค่ะ สุขภาพชาววันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ จะเดินทางไปไหนดูในเรื่องของดินฟ้าอากาศด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ Hanged Man ไพ่ใบนี้นะคะนะเรียกว่าเป็นไพ่ของคำว่าการปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยพันธนาการอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ Hanged Man ใบนี้นะคะเห็นไหมเป็นไพ่ของคนที่ห้อยหัวแต่ก็ยังมีความสุขอยู่นะคะเรียกว่าไม่ว่าจะมีความทุกข์หนักหนาสาหัสเข้ามานะคะตัวคุณเองรู้ดีนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีหนทางที่ความทุกข์เหล่านี้จะคลี่คลายหรือว่าออกไปนั่นเองค่ะชาววันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้นะคะให้ทำบุญนะคะโดยการให้ทานนะคะหรือว่าปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้นะคะปล่อยปลาในตลาดสดจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์ค่ะแต่จะปล่อยปลาลองดูด้วยนะคะว่าสถานที่ที่เราจะนำสัตว์เหล่านั้นไปปล่อยนะคะเหมาะสมกับเรียกว่าภูมิอากาศนะคะนะหรือว่าสถานที่แหล่งน้ำนะคะในในในละแวกไหนนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าทำคุณแล้วได้โทษนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขหกมีเลขหกและเลขสามนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์ไพ่ The Emperor นะคะเรียกว่าต้องเข้มแข็งต้องลุยต้องสู้ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบที่เป็นอยู่นะคะ The Emperor เนี่ยบางคนมีสภาวะความเป็นผู้นำที่มากกว่านะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง The Emperor บ่งบอกในเรื่องของคำว่าการงานที่มั่นคงด้วยนะคะแต่ The Moon นะคะนะเรียกว่าภายในใจก็มีความอ่อนไหวความวิตกกังวลความลังเลโลเลนะคะชาววันจันทร์วันนี้ดูเหมือนจะเรียกว่าหน้าชื่นแต่อกตมนะคะข้างนอกนี่ดูเข้มแข็งนะคะดูแข็งแกร่งแต่ภายในใจนี่เรียกว่าใจตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมอยู่กับคำว่าวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาหรือ The Moon เนี่ยบางคนอาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยขออย่างเดียวไม่ได้นะคะตัวคุณเองต้องลงมือทำด้วยนะคะความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นและไพ่ The Moon เนี่ยนะคะบางครั้งนะชาววันจันทร์คุณมักจะไปมโนนะคะไปคิดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นยังมาไม่ถึงเรียกว่ากังวลไปก่อนไพ่ใบนี้ต้องระวังในเรื่องของคำว่าโรคซึมเศร้านะคะนะ โรคที่มีสภาวะทางจิตทางอารมณ์นะคะโรคไบโพล่าได้บางคนชอบเก็บตัวเงียบชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนั่นเองนะคะ สองดาบนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเสียความรู้สึกกับคนที่ใกล้ชิดกับมิตรที่ไว้ใจนะคะหรือสองดาบเนี่ยมันมีความลังเลมีความโลเลในการคิดในการตัดสินอะไรบางอย่างนะคะเรียกว่าการงานนี้วันนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์ในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่เลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อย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 นะคะระวังจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารกับตัวเลขนะต้องดูให้ดีต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะ อ่าก็เรียกว่าบางคนนี่วันนี้เนาะชาววันจันทร์ไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใดเลยนะคะ ความผิดหวังมันก็จะไม่เกิดขึ้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่า การค้าการขายวันนี้มันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อน การเงินก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะคะ พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนะคะ เรียกว่าช่วงนี้จับแพะชนแกะอีลุงตุงนางเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะ โชคลาภมีไหมนะคะ พอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะ ตัวเลขจากความฝันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ปัญหาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนั่นเองนะคะ บางคนนี่เรียกว่าความรักนี่วันนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรักเราไม่เท่าเดิมรักเราเปลี่ยนไปนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะแอบชอบแอบมองใครบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณเลยนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา แสบตา ปวดตา สายตาผ้ามัว น้ำตาไหลนะคะ ตาแห้งนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าความดันไมเกรนเข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่าเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์หนึ่งดาบนะคะ ไพ่ใบนี้นะต้องลุยต้องสู้นะคะ ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง สร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ เพราะไพ่หนึ่งดาบใบนี้นะบ่งบอกว่าความสำเร็จนะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ต้องอดทนต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะ ความสำเร็จมันจึงจะเกิดขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจคุณไม่ท้อนะคะนะไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยนะคะ พร้อมที่จะลุยนะคะ แน่นอนความสำเร็จอยู่ไม่ไกลค่ะ ชาววันจันทร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะ หรือว่าปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ได้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ หรือขอพรนะคะนะในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะนะถ้าทางสายพราหมณ์ฮินดูก็อาจจะเป็นองค์พระศิวะนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขแปด มีเลขสอง และเลขหนึ่งค่ะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารห้าถ้วยคอตกกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้วิตกกังวลว้าวุ่นนะคะ บางคนอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆ คิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้วนะคะ เรียกว่าห้าถ้วยเนี่ยจมปักอยู่กับความทุกข์ จมปักอยู่กับอดีตนะคะ จนลืมนะคะว่ายังมีสิ่งดีๆเหลืออยู่นะคะ ยังมีปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่รออยู่นั่นเองนะคะ สามไม้เท้านะคะนะมองไปข้างหน้านะคะนะสามไม้เท้าเนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือการงานมีความโดดเด่นนะคะ วันนี้บางคนมีดวงของการเดินทางลงพื้นที่เดินทางออกนอกพื้นที่เดินทางไปติดต่องานประสานงานนะคะ งานตั้งบูธงานอีเวนต์นั่นเองนะคะ วันนี้เรียกว่าชาววันอังคารคุณต้องโฟกัสไปในเรื่องของงานในสิ่งที่คุณทำอยู่ก่อนนะคะ เด็กถือดาบนะคะ อาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ความว้าวุ่นภายในใจสับสนโลเลลังเลนะคะ เรียกว่าปัญหานะคะของชาววันอังคารในวันนี้เกิดจากความวิตกกังวลด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ โฟกัสให้ถูกที่นะคะ โฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ถ้าคุณเอาความคิดกับงานนะคะนะมารวมกันนะคะ มันจะเกิดความวิตกกังวลนะ บางคนทำงานด้วยความจิตใจเหม่อลอย ไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นงานก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ เรียกว่าบางทีลูกค้าถามไถ่มาเราไม่มีกระจิตกระใจอยู่กับลูกค้าเลยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามของลูกค้าได้นั่นเองนะคะ หรือหัวหน้างานนะคะ มอบหมายอะไรให้มาเราก็ไม่ได้รับฟังเลยนะคะ เรียกว่าใจเหม่อลอยใจมันเศร้าเหลือเกินนะคะ มันก็เลยทำให้จะก่อเกิดปัญหาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ต้องต้องเรียกว่าต้องตั้งสตินะคะ ก่อนการทำงานตั้งสติก่อนการออกจากบ้านด้วยนะคะ การงานจากหนักมันก็จะได้แบบไม่ได้มีปัญหาเยอะแยะมากมาย คุณยังเตรียมพร้อมตั้งรับได้นั่นเองค่ะ ส่วนการค้าขายวันนี้มันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ ก็เรียกว่าใจเย็นๆประคับประคองไปก่อนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียว การเงินวันนี้อาจจะหมดไปอาจจะหมดไปกับบริวารนะคะนะ ลูกหลานนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังวิตกกังวลนะคะ แต่ถามว่ามีทางออกในเรื่องของการเงินเข้ามาไหมนะคะ ก็เรียกว่าจะมีทางออกเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่ารักเราไม่เท่าเดิมนะคะ บางคนอยู่ห่างไกลกันน้อยใจกันงอนกันหึงหวงระแวงกันนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่นั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันอังคารวันนี้เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ตึงๆช่วงคอนะคะ หรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียวของแหลมของมีคมด้วยค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ สองเหรียญนะคะนะลังเลโลเลวิตกกังวลภาวะพะวงนะคะ แล้วสองเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างจะหมุนเวียนนะ เรียกว่าการเงินช่วงนี้ประคับประคองไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะคะนะทุกอย่างอยู่ในช่วงของคำว่าการประคับประคองรอเวลารอสถานการณ์สิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ ก็เรียกว่าใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยงานจังอยากเปลี่ยนอยากย้ายอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งย้ายนะคะ ใจเย็นๆค่ะนะคะ ไม่อย่างนั้นสุ่มเสี่ยงอาจจะตกงานว่างงานก็ได้นะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันดีมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะ จะทำอะไรวันนี้ให้ตั้งสตินะคะ เช้าวันอังคารเช้ามาหมอฟ้าแนะนำว่าใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรหรือใครบางคนนะคะ ที่เราคิดถึงและเขาก็จากไปนานแล้ว และใครที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำแท้งก็มันทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขห้า มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง และเลขสองนะคะ หรือชาววันอังคารวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธไพ่สี่ดาบนะคะ ดาบนะคะ หมายถึงการรอคอย รอจังหวะ รอเวลา รอโอกาส รอสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ สี่ดาบหมายถึงความนิ่งความเงียบนะคะนะ การหยุดพัก การนอนพักรักษาตัว บางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะ ข่าวการเป็นการตายของใครบางคนด้วยค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ นักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะ ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะคะ อัศวินเหรียญเนี่ยมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากคนตายค่ะ แต่ช่วงนี้ใครที่จะลงทุนทำอะไรนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะคะ การในเรื่องของคำว่าการลงทุน ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนก็แล้วกันนะ รอบคอบใจเย็นๆด้วยนะคะ ต้องรู้จักที่จะรอเวลารอจังหวะ รอโอกาส รอดูสถานการณ์สิ่งต่างๆ จะทำอะไรอย่าหุนหันพลันแล่น อย่าใจร้อน อย่าอารมณ์ร้อนนะคะ ทุกๆอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ การงานนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะราบรื่นราบเรียบนะคะ อาจจะมีบ้างความเหนื่อยๆหรือว่าความวิตกกังวลนะคะ หรือใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของคำว่ารอคอยนั่นเอง การค้าการขายยังไม่ได้โดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ประคับประคองไปก่อนค่ะ ส่วนการเงินหมุนเงินเก่งนะคะ หาเงินก้อนใหญ่หมุนเงินก้อนใหญ่การเงินช่วงนี้ก็อาจจะตึงๆนะคะ จะมีโชคเข้ามาช่วยก็จริง หรือจะมีคนเข้ามาช่วยก็จริงนะคะ แต่ก็อาจจะไม่มากมาย สุดท้ายตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ความรักมันดูเงียบๆเหงาๆนะคะ เรียกว่าบางคนนี่เอ๊ะ ความรักของเราไม่เท่าเดิม รักเราเปลี่ยนไปไหมนะคะ อาจจะมีการแอบส่องแอบมองคนรักคุณอยู่นะคะ ในช่วงนี้ว่าเอ๊ะทำอะไรทำไมไม่ทักไม่ถามหาไม่ดูแลไม่ใส่ใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักชาววันพุธ เรียกว่าทานข้าวร่วมกันบ้าง หรือว่าพาแฟนพาคนรักไปทานข้าวด้วยกันบ้างนะคะ อาจจะทำให้ความรักของคุณแฮปปี้มากขึ้น ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพชาววันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของคำว่าการปวดเมื่อยนะคะนะปวดหลังนะคะ ปวดเอวปวดสะโพกอยู่บ้างค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ ไพ่สี่ดาบเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ชาววันพุธนะคะ เรียกว่าต้องสร้างนะคะ สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะนะ เรียกว่าสี่ดาบหมายถึงการหยุดนิ่งการหยุดพักรอจังหวะรอเวลา และสี่ดาบใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการนั่งสมาธิด้วยนะคะ การนั่งสมาธิการทำสมาธิการอยู่กับตัวเองฝึกจิตนะคะนะเรียนรู้ลมหายใจของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้รู้เท่าทันความคิดของตัวเองนั่นเองค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขสี่ค่ะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสสามถ้วยเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมงานฉลองนะคะ อยู่กับคนรักอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ สามถ้วยเนี่ยภาษีสังคมเยอะนะคะ กินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าจะมีเรื่องที่เรื่องที่น่ายินดีเข้ามา หรืออาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะ ใครที่รองานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน รวมถึงอัศวินไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ติดต่องานประสานงานนะคะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ งานเซลล์นะคะนะงานที่เกี่ยวข้องกับงานเดินทางได้นะคะ หรือค้าขายก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีราบรื่นนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ มีทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดันนั่นเองค่ะ หรือบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้นะคะ เรียกว่าการงานในวันนี้จะได้รับการยอมรับนะคะ จากคนรอบข้างด้วยค่ะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนติดต่องานประสานงาน การค้าการขายก็เรียกว่ามียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเกิดขึ้นการเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะหมดไปกับอาหารของกินสิ่งต่างๆ หรือว่าใครที่อยากจะได้รถก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน โชคลาภก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะสี่ดาบนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่านะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ เรียกว่าน่าชื่นอกตรมนะคะ ข้างนอกดูสดใสดูอารมณ์ดี แต่ภายในใจอาจจะมีเรื่องราวทุกข์ๆนะคะ อาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่ยังเจ็บปวดฝังใจนะคะ แต่ตัวคุณเองมักจะไม่ได้พูดหรือว่าบอกกล่าวใครนั่นเอง บางคนนี้เรียกว่าช่วงนี้น้ำตาตกในนะคะ บางสิ่งบางอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหกมีเลขหกและเลขสามนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์สิบไม้เท้าเลยทีเดียวนะคะ การงานนี้ค่อนข้างจะยุ่งอีลุงตุงนางเลยทีเดียวต้องจัดการต้องเคลียร์ต้องหอบต้องหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะ สิบไม้เท้าบางสิ่งบางอย่างก็หนักจนเกินกำลังของชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการค่อยๆสะสางไปนะคะเจ็ดเหรียญอาจจะมีในเรื่องของการคิดคำนวณในเรื่องของการเงินอยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง หรือไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยการเงินช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าได้มาจากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลย บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตรอคอยในเรื่องของรายได้เงินปันผลเงินลงทุนเงินสหกรณ์นั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าการงานมั่นคงดีธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบ หรือว่าบางคนอาจจะได้สืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวนะคะ เรียกว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยบางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงานนะคะทำธุรกิจนะคะ เล็กๆภายในครอบครัวได้นะคะ ร้านค้าร้านโชห่วยอาหารของชำนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานยังมีความมั่นคง หรือว่าธุรกิจกิจการการค้าขายยังมีในเรื่องของคำว่ายอดออเดอร์นะคะ ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็อาจจะมีบ้างนะคะ ตึงๆนะคะ แต่ก็เรียกว่ายังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดี หรือว่าบางคนนี่เรียกว่าจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากกัลยาณมิตรที่ดีจากคนในครอบครัวค่ะ แต่ใครที่กำลังอยากจะได้รถอยากจะได้บ้าน อันนี้ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะ เรียกว่าช่วยกันก่อร่างสร้างตัวนะคะ ช่วยกันสร้างอนาคตนะคะนะในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ เรียกว่าดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างก็มีหน้าที่แต่ความรักก็ยังมีความแฮปปี้อยู่ค่ะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ แต่อาจจะมีคนที่เขากำลังแอบชอบแอบมองคุณอยู่ค่ะ เรียกว่าอาจจะเป็นคนใกล้นะคะ ไม่ใช่คนไกลค่ะ สุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยนะคะ ตามเนื้อตามตัวบางคนปวดหลังปวดกระดูกสันหลังช่วงเอวช่วงสะโพกน่องหน้าแข้งนะคะ อาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบนะ บางคนนี่เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเท้าด้วยนะคะนะ เป็นรองช้ำนะคะ หรือว่าเท้าบวมนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์อ่ะเก้าถ้วยนะคะนะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์รายล้อมไปด้วยความสุขอาหารของกินพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโฟกัสไปที่ความสุขด้วยนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานนะคะ จนละเลยนะคะ ครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขเจ็ดมีเลขสี่และเลขเก้าค่ะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ Magician นะคะ ผู้รู้ชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้สติปัญญาดีมีความรู้มีความสามารถเฉลียวฉลาด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง มีความสามารถในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ เรียกว่ามีเสน่ห์ทางด้านวาจาค้าขายได้งานเซลล์ได้งานติดต่อประสานงานได้นะคะ หรือเป็นหมอดูก็ได้นะคะ เพราะ Magician เนี่ยเรียกว่ามีในเรื่องของคำว่า sense ด้วยนะคะเจ็ดดาบนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าการงานนี้ค่อนข้างจะยุ่งอีลุงตุงนังกันเลยทีเดียวนะคะ หรือไพ่เจ็ดดาบอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะ ชาววันเสาร์นะ เรียกว่าเจ็ดดาบนี้ระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกลวงหลอก ถูกล่อหลอกนะคะ หรือว่าใครที่กำลังคิดที่จะลงทุนทำอะไร อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะ รวมถึงการงานต้องรู้หลบรู้หลีก ต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วยนะคะ ราชินีดาบนะคะ การงานบางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะไหว้วานหรือพึ่งพาอาศัยใครได้นะคะ เรียกว่าอาจจะต้องลุยเองทำเองจัดการเองแก้ไขเองนะคะ ราชินีดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งแกร่งเข้มแข็งนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ ทุกๆปัญหาทุกๆสถานการณ์ค่ะ การงานมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายในช่วงนี้ก็เรียกว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ยอดตรงตามเป้าเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการเงินก็เรียกว่าหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ ยังไงก็รัดเข็มขัดในเรื่องของการเงินนิดนึง บางคนนี่จับแพะชนแกะอีลุงตุงนางเลยเหมือนกัน หรืออาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยค่ะ ส่วนคนโสดอาจจะโสดไม่ค่อยสนิทนะคะ โสดแบบมีคนคุยคุยคบคบนะคะ หรือว่าสถานะอาจจะไม่ชัดเจนค่ะ สุขภาพชาววันเสาร์วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเข่าข้อนะคะ อาจจะเกิดการปวดเมื่อยนะคะ บางคนนี้ระวังในเรื่องของการเป็นโรคเกาต์โรคกระดูกเสื่อมกันด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะสองดาบนะคะสองดาบนี้บางครั้งอยู่กับคำว่าความโลเลความลังเลนะคะ การคิดการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง แล้วสองดาบบางครั้งไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวปัญหาอะไรเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าอยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียวนะคะสองดาบเจ็ดดาบดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะ ถ้าวันนี้มีในเรื่องของการลงนามการเซ็นสัญญานะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คิดตั้งสติให้ดีก่อนนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งและเลขสองค่ะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ